สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ กับครอบครัวนะครับ วันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานกาแฟกันนะครับ เราก็ไปถ่ายรูปในร้านกาแฟนะครับ เราจะไปที่ไหน ฝากทุกคนช่วยติดตามเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
連れて進めどうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために。
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ดูคลองคาเฟ่นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็น เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปถ่ายมุมตามจุดต่างๆนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ในช่วงที่รอเครื่องดื่มเราก็ถ่ายรูปกันสักหน่อยครับ เซตนี้ใช้โหมด เอ วี นะครับ ค่า เอฟ สอง นะครับ Speed Shutter แปดสิบ ไอ เอส โอ สองร้อย ครับ
ใช่
นี่ครับ
นี่ทำยังไงอ่ะ
ได้มาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใส่นี่นี่
เค้กนะครับแล้วก็
มันตาคุณหมอก่อน
เด็กๆก็อยากจะทานกันแล้วครับ หิวมากครับเด็กๆหัวจังอร่อยไหม
อะไรครับ
กินอะไรลูก
กินกินขนมปังครับ
อืม
อืมตาคุณตามตาม
ถ้าไปไป
อ่ะ
มาครับ เดี๋ยวเรามาทานเค้กกันดีกว่าครับ น่าอร่อยมากนะครับ ไม่ทันเด็กๆแล้วเด็กๆ กินหมดแล้วครับ
ข้างหน้ามันใช้ไม่ได้แล้วพี่
เละหมดแล้วฮะ ทานไม่ทันครับ
นี่
นี่นะครับ นี่
ซ่อมนะมันใช้ไม่ได้หรอก ซ่อมมันใช้
อืม อร่อยมากนะครับ หวานหวานเปรี้ยวๆ กรอบ อร่อยมากนะครับ
เอาชาเขียว
อืม อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้น้องกินด้วยอย่ายกขึ้นมาสิ
นี่ครับของผมนะครับ
ไม่เอา
สีสันสดใสครับดูรสชาติครับ
ระวังน้องระวังระวังน้อง ไม่ต้อง เอาเอา
อืม รสชาติดีนะครับ มาร้านนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ร้านนี้ชื่อร้านดูคลองนะครับ อยู่คลอง
ของครับ
อยู่คลองสิบหกนะครับ องครักษ์นะครับ ถ้าใครอยากมาดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาตินะครับ
มาคุณอยาก
แล้วก็อาหารอร่อย เครื่องดื่ม หวานกลมกล่อมนะครับ ก็เชิญมาที่นี่นะครับ ครับ ในทริปเล็กๆของเราในวันนี้นะครับ ที่ดูคลองคาเฟ่นะครับ ก็ฝากทุกคนไว้นะครับ ใครอยากมาก็ที่นครนายกนะครับ คลองสิบหกนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย